อ่า อยากมาทักทายเพื่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องมุดาไกลบ้านเจสซี่หัวฟูจากประเทศไอร์แลนด์ วันนี้อยากจะมาบ่นนะเพื่อน <laughs> หายไปนานมากเลย อ่า เมื่อสักครู่นี้นะคะก็ นึกยังไงไม่รู้อยากจะมา
Making the soup?
อยากจะมาขึ้น โอเค Give me five minutes.
Use whatever you have.
อืม โอเค
If there's chicken there or whatever.
โอเค พอจะขึ้นมาไลฟ์สด <laughs> พ่อบ้านบอกให้ทำกับข้าว แป๊บหนึ่งนะเพื่อนขอเราขอมาไลฟ์สดนิดเดียว อ่า เดี๋ยวเล่าให้เพื่อนฟังนิดนึงเมื่อสักครู่นี้เรา คือตัวมุดาไกลบ้านเจสีหัวฟูนี่จริง ๆ วันนี้อากาศอากาศอุ่น อ้าวไม่ใหญ่ลาวคำสวัสดีค่ะ <laughs> มิ้นจางโวยคิดถึง มิ้นจางเธอดูสภาพฉันสิคิดถึงพวกเธอจริงๆนะ คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนเลยลาวคำไม่ใหญ่รุ่งรัตน์ไม่ใหญ่ลาวคำน้องมิ้นจังสวัสดีค่ะ เมื่อสักครู่นี้เล่าให้ฟังมิ้นจังสวัสดีหกร้อยล้านกำลังใจทองคำไม่เจอกันนานคิดถึงเนี่ยทองคำนี้ใคร ใช่สุเทพปะเนี่ย อืมคิดถึง อ่า พี่ไม่ได้เดี๋ยวกันนะนอนได้นอน นอนเสียงเด้งอ๋อล้อล้อดีใจ จะเล่าให้ฟัง ฝนนุ้ยคิดถึง เล่าให้ฟังนิดเดียว <laughs> อุ้ยดีใจอะคิดถึงคิดถึง เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดเดียวแป๊บนึง พี่จะทำไลฟ์สดได้ไม่นานนะฝน มิ้นมิ้นมิ้นจัง คือเรื่องของเรื่องอะคือพี่หายไปนานมากเลย พี่ก็คิดถึง เอฟ ซี เนาะพี่ก็นั่งนึก เราจะทำยังไงอะเราถึงจะได้คุยกับ เอฟ ซี เรา อ่า คือพี่ไม่ได้ทำนานมากแม้กระทั่ง อ่าจะจะทำคลิป YouTube พี่นึกไม่ออกพี่ลืมไปหมดแล้วอะ ลืมไปหมดแล้วว่าจะทำคลิปยังหน้าปกคลิปยังไง เชื่อไหมว่าเมื่อสักครู่นี้พอไป อ่า พอไป พอพี่ไป อ่า จะทำขึ้นปกคลิปใช่ไหมอ้าวลืม process มันยังไงไม่รู้ลืมไปหมดแล้วฝน เออ ลืมไปหมดแล้ว คิดถึง เอฟ ซี มากเลยอ่ะ ก็เลย เมื่อสักครู่นี้ไปฟังครูเสกมาก็เลยคิดในใจเออเดี๋ยวมาทักทาย เอฟ ซี สักสักหน่อยนึงขอสักเวลาสักห้านาทีสิบนาทีมา ทักทายนิดนึงแม่ใหญ่แม่ใหญ่จันที่มาปวดปาน ปวดปานนี่พึ่งสิเห็นหน้าแม่ใหญ่สีโอ้ยกันยังว่าแม่ใหญ่สีจะไปฟังมันในอากาศอยู่ประเทศไอร์แลนด์อากาศ อากาศอุ่นกับอากาศร้อนกำลังดีสู ฉันนี่อารมณ์ดีมากเลยช่วงนี้อารมณ์ดีเพราะว่าเพิ่งจะฟื้นไข้เพิ่งจะฟื้นจากไข้ตัวเจสีหัวฟูนี่เป็นเป็นหวัดอยู่ประมาณเกือบสองอาทิตย์นั้นเพื่อนแล้วก็ เอ่อ รอให้มันฟื้นตัวเพราะโอ้โหแบบตั้งแต่ตั้งแต่เป็นโควิดมานี่แปลกมากเลยนะ อยากบ่นมากเลยมิ้นจางฝนทุกคนเลยนะทั้งหมด ยี่สิบเก้า ล้านกำลังใจเนี่ยสิ่งที่เรารู้สึกมันแปลกมากคือว่า ทำไมตั้งแต่เราเป็นโควิดมารู้สึกมัน มันเป็นอย่างนี้มิ้นจังมัน ลองพี่ไม่เคยเป็นหวัดในฤดูแบบฤดูอะไรอะฤดูตอนนี้มันเป็นฤดูเหมือนกำลังจะ เข้า <coughs> ฤดูร้อนเนาะเปลี่ยนผ่านฤดูอยู่พี่ก็เป็นหวัด ตั้งแต่เป็นโควิดมาพี่เป็นหวัดไปสองน่าจะสองสามครั้งแล้วมั้งพี่แปลกใจมากเลยเว้ย เหมือนกับ เหมือนกับโควิดนี่มันทำให้เอ่อ เหมือนสุขภาพเรามันเหมือนกับภูมิมันไม่แข็งแรงว่าป่ะ มันบ่แข็งแรงสู่แบบอีหยังวะฉันบ่เคยเป็นหวัดอยู่ฉันก็เป็นหวัดอากาศดีดีฉันเป็นหวัดสูไปไปไอร์แลนด์อากาศดีที่สุดเลยไดมินจัง อากาศดีฉันเป็นหวัดเฉยเลยเป็นหวัดอยู่เกือบสองสัปดาห์เอาตีซะสองสัปดาห์เลย เป็นหวัดเอาแล้ว เนี่ยฉันเพิ่งหายหวัดนะวันนี้ฉันเพิ่งออกไปเจอเพื่อนมาเหลาคำฉันก็นั่งนึกเฮ้ยอีหยังวะ อีเป็นหวัดอากาศดีปะนี่เป็นหวัดสู เออเนี่ยเป็นบ่เป็นเพราะว่าตั้งแต่โควิดมานี่เฮ็ดให้ เฮ็ดให้อ่าสุขภาพเหมือนกับภูมิต้านทานมันบ่ค่อยมันบ่คือเก่าเนาะมันมันมีมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แบบแปลกๆอ่ะ แต่ก็บ่ได้ทรุดโทรมถึงขนาด บ่ไหวนะแต่แบบมันเป็นอาการแบบว่าจั่งซี้จิรวรรณมันเป็นอาการแบบ เป็นหวัดแบบฉันเป็นหวัดหน้าร้อนเธอเห็นบ่จิรวรรณ มันบ่เป็นเวลาสิให้ว่าเป็นหวัดได้สูเลยตอนที่หวัดฉันมาฉันก็ตกใจว่าเอ้าฉันเป็นหวัดไปสองสัปดาห์แหม มื้อนี้ฉันเพิ่งหายแบบพักแบบพักฟื้นอาทิตย์อาทิตย์นึงเต็มๆแล้วที่นี่มื้อนี้ก็เลยได้โอกาสกับ มีแขกมาก็เลยออกมีแขกมาอยู่บ้านหน่อยนึงแล้วก็ออกไปเจอมิตรภาพใหม่เมื่อสักครู่นี่เออฉันไปพ้อมิตรใหม่ฉันแหม มิตรใหม่ฉันเมื่อกูเนี่ยแม่ใหญ่คณิษฐา สวัสดีค่ะก็คือฮอดแล้วนะสู เออฉันไม่ได้แต่งหน้าสูตอนนี้เป็นเช่นกันร่างกายจริงๆนะมิ้นจังอยู่เป็นใช่ป่ะมิ้น พี่เป็นนะมิ้นพี่บอกเอ๊ะอะไรวะแบบ มิ้นจำได้ป่ะตั้งแต่สมัยพี่ทำข่าวพี่ไม่เคยเป็นไข้เลยนะมิ้น แล้วอยู่ๆพี่มาอยู่ที่นี่พี่เป็นเป็นหวัดไปน่าจะ น่าจะสามหนแล้วนะ เป็นหวัดไปสามหนมันเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอวะคนสุขภาพไม่เคยมีปัญหาเพราะโควิดมาอ้าเป็นหวัดเฉยเลยเออ ว้าวผอมหุ่นดีอ๋อน้ำหนักหกสิบสามเด้อโส เมจิรวรรณ สิบอกสู่ฟัง ฉันนี่น้ำหนักหกสิบสามตอนเนี่ยฉันลดจาก แปดสิบจุดสี่ จำได้บ่จำได้บ่ เมียจิรวรรณเอาข่อยยืนให้เบิ่งก็ได้แล้วข่อย ข่อยก็ผอมลงแน่อยู่ได้ล่ะบนกับสิบหกกิโลสิบเจ็ดกิโลอะโสจะเบิ่งเนี่ยเฮ้ยฉันอวดได้ <laughs> นี่ฉัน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 ผอมได้สูเอาอีหลีเด้ จะจับเธอจำได้บ่จิรวรรณเธอจำได้บ่ตอนที่ฉันฉันยังเฮ็ดข่าวอันน้องชมพู่อยู่ตอนนั้นน้ำหนักฉัน แปดสิบจุดสี่ กิโลกรัมจำได้บ่ ตอนนี้ฉันหนักหกสิบสามได้สู ฉันเพิ่งฉันได้ล่ะฉันเพิ่งฉันได้ล่ะเดี๋ยวน้องนี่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 มิ้นจังมิ้นจังเธอจำเสื้อตัวนี้ได้ป่ะตอนอยู่แคนาดาใส่เมื่อสองปีที่แล้วแล้วพอมานั่งทำข่าวน้ำหนักมันเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาจากเท่าไหร่ตอนนั้นหนักห้าห้าสิบ น่าจะเริ่มต้นที่ห้าสิบเจ็ดเนาะ น้ำหนักเด้งมาที่ แปดสิบจุดสี่ กิโลกรัมแต่คิดดูน้ำหนักฉันฉันเด้งมา เกือบสามตีสักสามสิบห้ากิโลน้ำหนักมันขึ้นมาวันน่ะ บวกลบเด้งขึ้นเด้งลงมาสามสี่สามห้ากิโล ตอนนี้น้ำหนักหกสิบสามแล้วได้สูฉันหายไปสิบเท่าไหร่อ่ะ แปดสิบจุดสี่เหลืออ่าเหลือหกสิบสามมันลดไปกี่โลมิ้น ลบให้หน่อยเด็กคณิตศาสตร์ฉันฉันง่าว <laughs> คณิตศาสตร์ สูลบให้หน่อยเร็วๆลบบวกลบคูณหารให้หน่อยเร็ว เร็ว มิ้นลบให้หน่อยใครก็ได้ บวกคณิตศาสตร์ให้หน่อยจากน้ำหนัก แปดสิบจุดสี่ กิโลกรัมตอนนี้เหลือหกสิบสามกิโลกรัม อุ้ยตอนนี้น้ำหนักลงไปเยอะมิ้นลงไปเยอะ มิ้นจางลบให้หน่อยเร็ว พร้อมจริงเอาจริงๆไม่ใหญ่บุญ อันบรรทอมบรรทม น้องช้างแม่งสวัสดีค่ะ ไม่ใหญ่พัทเลหนูคือรอดนี่แหละสูเนาะช้างแม่งลบให้หน่อยเร็วบวกลบให้หน่อยน้ำหนักแปดสิบ แปดสิบจุดสี่เลยเร็วสูแปดสิบจุดสี่เหลือตอนนี้เหลือเหลือหกสิบสามอ่ะมันได้กี่กิโลอ่ะน้องช้างแม่ง ไม่อยากแค่นี้ถาพี่เคยติดโควิดตอนแบบแป๊บหนึ่งนะ ตายแล้วฉันขออภัย ตอนตอนนี้มีมันลำโพงโอ้จริงอ่ะพี่พี่คณิธาอุ้ยขอให้ พี่คณิธามันมันมีอาการมันมีการเปลี่ยนแปลงจริงนะพี่ เก่งมากเจสีขอบคุณมากแม่ใหญ่จิรวรรณแม่ใหญ่จิรวรรณแม่ใหญ่ใสใส ลบให้ดูหน่อยเร็วแปดสิบจุดสี่กิโลกรัมลบหกสิบสามมันได้มันลดไปกี่กิโลอ่ะ ฉันไปลดน้ำหนักมาเออ ผมกำลังไลฟ์เหมือนกันครับเอ้าช่างแม่งก็ไลฟ์เหรอตายพี่คุยไม่นานช่างแม่งพี่คุยไม่นานเดี๋ยวพี่ก็พี่คุยไม่นานสิบสิบห้านาทีพี่ก็ลง ลบทำคณิตศาสตร์ให้พี่หน่อยเร็วแปดสิบจุดสี่กิโลกรัมลบหกสิบสามมันได้กี่กิโลอะ น้ำตาลสบายดีกินฮอดสิบเจ็ดกิโลแล้วไงไม่ใหญ่บุญ ไม่ใหญ่บรรทม ไม่ใหญ่บรรทมขอบคุณมากสิบเจ็ดกิโลกรัมใช่ฉันลดไปสิบเจ็ดกิโลกรัมเธอเธอดูเธอดูหุ่นฉัน ไอเสื้อตัวเนี้ยบรรทมน้องช่างแม่งมิ้นจันเธอจำได้ป่ะ มิ้นจันเธอจำเสื้อตัวนี้ได้ป่ะสองปีที่แล้วมันใส่ไม่ได้นะมิ้น จำได้ป่ะเออสองปีที่แล้วมันใส่ไม่ได้แล้ว ฉันลดฉันลดไปเนี่ยฉันลดไปได้น้ำหนักฉันเนี่ยไม่เคยไม่เคยหกสิบสามไม่ได้มิ้น เออเธอจำได้ป่ะแต่ก่อนฉันไม่กล้ายืนให้ใครดูนะน้ำหนักมันไม่เคยแตะหกสิบสามมาเท่าไหร่อ่ะก็สองปีอ่ะ เออ ตอนนี้หกสิบสามหกสิบสามเป๊ะเป๊ะ <laughs> ฉันอยากยืนให้เพื่อนเห็นมากเลยนะเพื่อนๆเธอมาดูหุ่นฉันนะฉันได้อยู่นะบ้านฉันอาจจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะฉันเพิ่งจะทำกับข้าวกินเธอดูหุ่นสิมิ้น มิ้นฉันได้ไหม ได้อยู่นะมิ้นเนาะได้อยู่เนาะ <laughs> ดีใจมิ้นไม่ใช่อะไรหรอกน้ำหนักมันไม่เคยหกสิบสามมาตั้งสองปีแล้วอะมิ้นเธอดู สองปีแล้วฉันไม่เคยฉันไม่เคยแตะเลขหกเลยอะฉันเจ็ดสิบแปดสิบเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกมันจะเด้งอยู่อย่างเงี้ย หลายปีอะเออ วันนี้ดีใจเรื่องเล่าให้ฟังวันนี้ไปเจอ ไปเจออ่าเพื่อนใหม่มา น่ารักมากเลยอะไปเจอเพื่อน ไปเจอน้องไปเจอแบบน่ารักมากเลยเออเออเออ อืมอืมแล้วก็วันนี้ก็มีญาติมาที่บ้านมีเพื่อน มีเพื่อนมาที่บ้าน เออเพื่อนของสามีเรามาที่บ้าน แล้วเสร็จแล้วเราก็พอเพื่อนสามีเรากลับแล้วก็ได้เวลาออกไปเจอเพื่อนใหม่เราด้วยเออ เออ มิ้นจังอากาศที่เนี่ยกำลังดีมากเลยสิ่งที่ชอบที่สุดก็คือการได้ปลูกผักนี่เมื่อวานเนี่ยมิ้น เล่าให้ฟังแม่ใหญ่ชวีวันแม่ใหญ่อ่าแม่ใหญ่จารุวรรณ เมื่อวานเนี่ยไปหัดปลูกไอเนี่ยมาเล่าให้ฟังบอก รู้จักป่ะใบแมงลักอะผักอีตูอะอ้าวเมื่อวานฉันไปปลูกผักอีตูมาฉันลงไปสามหลุมน้อยเนี่ยลงมาสักน่าจะสิบห้าเมตรตื่นเต้นมากเลยคิดว่าสักสองสัปดาห์น่าจะแตกสักใบสองใบเดี๋ยวมาอวดเพื่อนๆ <laughs> นี่ฉันหายเป็นไข้แล้วนะฉันฉันหายดีน่าจะ คิดว่าน่าจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะคิดว่าอีกสักสองสามวันน่าจะฟื้นตัวเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มันก็ยังเพลียๆอยู่เพราะว่ามันมันเป็นไข้ตั้งเป็นสัปดาห์เนาะ เกือบสองสัปดาห์ที่เป็นนะอืมแต่ไม่ได้บอกใครช่วงที่เป็นนะ <laughs> พักนอนอย่างเดียวนอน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 เยอะมาก นอนให้มันฟื้น เออพอฟื้นไข้แล้วก็เออออกมา ตอนนี้คิดว่าน่าจะ อีกสองสามวันน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หวัดหายหมดแล้วนะอืมไม่มีวงมีหวัดอะไรพวกนี้หายแล้ว แค่มันเพลียมันเพลียหน่อยก็เลยเออ แต่เมื่อวานไปนั่งตากแดดนะโว้ เธอรู้ป่าวเรอฉันไปนั่งตากแดดเมื่อวานฉันรู้สึกกระชุ่มกระชวยมากเลยเพราะว่า แดดหลังบ้านที่เนี่ยแดดดีมากนี่เธอผิวฉันได้ผิวฉันกลางแดดแล้วอะ <laughs> ผิวฉันกลางแดด เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักพักอุ้ยตายจะสี่โมงแล้วอะฉันออกไปออกไปเอาแดดก่อนสักพักนะ เดี๋ยวขอไปเอาแดดสักพักก่อนอ่ะเดี๋ยวคุยกับ เอฟ ซี นิดนึงสวัสดีทั้งหมดสามสิบแปดล้านกำลังใจค่ะอุ๊ยดีใจมากเลยแม่ใหญ่บรรทมขอบคุณมากแม่ใหญ่บรรทมค่อยจะต้องลดไปอีกประมาณสัก หมอบอกว่าจริงๆอะค่อยถ้าหมอไม่ทักค่อยก็จะไม่ลดอะไรมากหรอกแต่นี่หมอเขาบอกว่ายังยังอันนี้หมอเขาก็พูดตามตามเกณฑ์เนาะตามเกณฑ์น้ำหนักส่วนสูงของคนเอเชียเนาะด้วยวัยของเราด้วยเขาบอกว่าอายุมากแล้วอะต้องให้น้ำหนักมันสมดุลกับส่วนสูง เอ่อถ้าจะให้สมดุลจริงๆมันต้องน้ำหนักสี่สิบ <laughs> ถึงห้าสิบกิโลกรัมสูจะจะลดไปอีกประมาณปีหนึ่งพุ่นละหมอบอกต้องค่อยๆไปเพราะเราไม่ใช่เด็กแล้ว เราอายุมากแล้วสูเราอายุมากเราก็ต้องค่อยๆไป ก็หมอบอกว่าให้เวลาเป็นปีไม่ต้องรีบเขาว่าอย่างเงี้ยหมอเขาบอกมันมันก็ค้างอยู่เท่าไหร่อ่ะมันค้างอยู่เท่าไหร่อ่ะตอนนี้หกจุดสามถ้าจะให้สี่สิบ สี่สิบห้ากิโลเหมือนน้ำหนักมาตรฐานมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะเราอายุมากแล้วเนาะมิ้นเนาะ ได้สักห้าสิบก็ยังดีหมอบอกถ้าจะให้น้ำหนักแบบว่า มันสุขภาพดีจริงๆอ่ะต้องห้าสิบกิโลหมอเขาว่าอย่างเงี้ยมัน เราไม่ได้มุ่งที่หุ่นนะเรามุ่งที่สุขภาพเพราะว่าไปตรวจแล้วไขมันมันเยอะไปหมอเขาบอกว่ามันไขมันไขมันเยอะเกิน ไขมันก็ขึ้นสูง ไขมันในเลือดก็เยอะเวอร์เวอร์อะไรเงี้ย อันนี้เรื่องจริงนะ แล้วก็เรื่องปวดเข่ามันมันเริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันก็ยังมีปวดนิดหน่อยเหลืออีกประมาณ ก็เหลือประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์นะแต่ก็ต้องลดน้ำหนักให้ได้จนถึงน้ำหนักมาตรฐานถึงจะสุขภาพกลับมาปกติหมอบอก เพราะว่าตอนนี้น้ำหนักมันยังเกินอยู่ตั้ง สิบเท่าไหร่อ่ะ สิบห้า สิบห้ากิโลนะหมอบอกถ้าออกได้อีกสิบห้ากิโลเนี่ย จะดีมากมันจะทำให้ปัญหาเรื่องปวดเข่ามันจะหายเป็นปิดทิ้งเลยหมอว่าอย่างนี้นะ เออเราเชื่อหมอนะตอนนี้ที่เราทำเพื่อสุขภาพล้วนๆไม่ เพื่อเรื่องหุ่นเนี่ยเป็นเป็นเหตุผลรองเนาะเหตุผลหลักเราต้องการให้ ให้แบบ ร่างกายมันไม่รับน้ำหนักเยอะเกินไปตอนนี้ร่างกายมันรับน้ำหนักมากเกิน หกสิบสามตอนนี้เอออุ้ยสวัสดีสี่สิบสี่ล้านกำลังใจ ดีใจอะที่คุยกับ เอฟ ซี ไม่เห็นนิดาพ่อใหญ่ชูเกียรติว่าพี่ชูเกียรติสวัสดีค่ะ สาวเล็กสวัสดีจ้าโอ้ย ไม่ใหญ่นิดาไม่ใหญ่สี วัฒนาโอ้ยดีใจมากเลยดีใจมากดีใจที่มาคุยกันนะทั้งหมดสี่สิบหกล้านกำลังใจขอบคุณมากเอาเพื่อนตอนนี้ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะพยายามแวะมาทักทายเพื่อนบ่อยๆสาวเล็กสวัสดีนิดานะดีใจมากๆที่ทุกคนมาทักทายนะสี่สิบเจ็ดล้านกำลังใจ อืม MUDA KLAIBAAN ตอนนี้เอ่อมิ้นจังดูหน้าเด็กเลยมิ้นจังเลย มิ้นจังอ่ะขอบคุณมากรู้ว่าชม เอ่อ ไม่รู้อะรับไปก่อน <laughs> คำชมเนี่ยมันจะเกินจริงนิดนึงก็รับไปก่อนรับไปก่อนเนาะเอาพี่ชูเกียรติหายไปนานเลย คิดถึงนี่ไม่ใหญ่นิดาโคคิดถึง เอฟ ซี มากเลย ก็คิดถึงมากไม่ได้ plan ว่าจะไลฟ์สดนะวันนี้คิดในใจว่า ไม่รู้อะไม่มี plan นะนึกอยากจะไลฟ์ก็ไลฟ์เพราะเมื่อสักครู่นี้ไป เราคือตอนนี้เจ๊สีหัวพัวกลับไปกลับไป คือลืมหมดแล้วอะเรื่องที่ทำ YouTube มันลืมหมดแล้ว <laughs> มิ้นจังลืมหมดแล้วกลับเนี่ยยอมรับว่ากลับไปฟื้นความรู้ใหม่ จากครูบาอาจารย์ที่เคยเรียนมาใหม่ๆเลยเออ ก็ตอนนี้ก็ พยายามที่จะกลับมาทำจะกลับมาทำ YouTube อ่าแม่พัทลินคิดฮอดเสมอเด้ อืมไม่ใหญ่ไม่ใหญ่อะไรเนี่ยไม่ใหญ่อะไรจิรวรรณไม่ใหญ่จิรวรรณ ผอมแล้วดูดีเพิ่นว่าได้สูนะไม่ใหญ่มนมนเทียนขอบคุณมากไม่ใหญ่ใสๆอุ้ยมันก็มันก็สบายตัวเนาะน้ำหนักมันมันไม่เคยแตะหกสิบสามไม่ได้ไม่ใหญ่จิรวรรณ น้ำหนักมันไม่เคยแตะหกสิบสามมานี่มัน ก็นานมากอะ ก็เสื้อตัวนี้มันใส่ไม่ได้มาสองปีอะ เกือบสองปีมั้งที่มันใส่ไม่ได้เลยอะเออมันตึงไปหมด ติดกระดุมไม่ได้ด้วยแต่ก่อนอะ เออแต่ว่าแขนมันก็ยัง ยังยังไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะแขนมันก็ยังยังยังไม่แบบยังไม่ flow มากแค่แบบก็ใส่ได้อะเออ ใส่ได้โอเคน้ำหนักฉันหกสิบสามนะ <laughs> จะดีใจมากเลยอะ อ่ะให้เพื่อนดูทั้งตัวดีไหมเนี่ยเพื่อนดูทั้งตัวบ้านบ้านมันไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะเพื่อนนะเพราะว่าเพิ่งกลับ อ่ะนี่คือเต็มตัวเรา ดีใจอะ <laughs> ดีใจได้เจอ เอฟ ซี ดีใจได้ทักทายกันนะ ขอบคุณมากที่มาทักทายกันนะคะ ขอบคุณจริงๆที่มาคุยกันนะ เดี๋ยวเอา เอาไว้วันไหนว่างๆ อีก อีกเนี่ยจะก็จะพยายามขึ้นมาคุยบ่อยๆ ช่วงนี้เพิ่งจะฟื้นไข้เนาะก็ รออีกสักสองสามวันน่าจะน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ร่างกายเราก็โอเค อืม นะคะเพื่อน ขอบคุณมากดีใจมากกันบ่นให้ฟังแค่นี้แหละ <laughs> โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวทักทายกันเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวเจ๊สีจะต้องไปทำกับข้าวให้ พ่อบ้านก่อน เดี๋ยวมาคุยกันหลัง <laughs> นี่ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เราจะสุขภาพดี แล้วเรามีอะไรเราจะมานั่งโม้ให้ฟังเยอะๆ ที่ประเทศไอร์แลนด์อากาศดีมาก ตอนนี้ฉันหลงประเทศไอร์แลนด์ เสน่ห์ไอร์แลนด์นี่สุดยอดมาก เดี๋ยวมีอะไรมานั่งโม้ให้ฟังบ่อยๆ เดี๋ยวว่างๆพาไปไลฟ์สดที่สวนหลังบ้าน ซึ่งมันยังไม่มีอะไรนะ แต่ว่าอยากให้เห็นว่า เฮ้ย ฉันมีเรื่องดีเลยฉันไปอวดราวตากผ้า เธอรู้ป่ะอะ ราวตากผ้าไม่ได้ไม่ได้มีอยู่เฉพาะเมืองไทยนะ ที่นี่ราวตากผ้าบุ ฉันคิดถึงบ้านมาก เวลาจะไปตากผ้าที่สวนหลังบ้านมิ้นจัง มันจะมีราวตากผ้า เดี๋ยวอวดราวตากผ้าใหม่ อ้าว ราวตากผ้าไม่ใช่มีแต่ที่ศรีสะเกษบ้านเราด้วย ที่นี่ก็มีนะ อากาศที่นี่ตากผ้าหลังบ้านได้ แจ่มเลย แดดดีขนาดสามารถตากผ้าได้อะใครบอกต่างประเทศไม่มีแดดดีขนาดจะตากผ้าได้ ที่นี่บอกว่าเจ๋งมาก ส่วนหลังบ้านฉันมีราวตากผ้าตื่นเต้นกับฉันไหมสุดยอดมากอะเออไม่ได้มีที่ศรีสะเกษนะราวตากผ้าไอร์แลนด์ก็มีนะเออ เออเป็นไงล่ะอิจฉาฉันไหมล่ะเออชีวิตฉันเนี่ยมันสุดยอดแล้วนะ ใครใครไม่เคยเห็นราวตากผ้าต่างประเทศฉันจะพาไปดูเนี่ยของจริงเดี๋ยวไลฟ์สดรอบหน้าพาไปไลฟ์สดใต้ราวตากผ้าบ้านเรา อืมเดี๋ยวไปดูที่ฉันปลูกเม็ดแมงลักด้วยฉันลงไปประมาณสามหลุมหลุมละห้าเม็ดได้สิบห้าหลุมเดี๋ยวคิดว่าสองอาทิตย์มันน่าจะเริ่มแตกสักใบสองใบตื่นเต้นมากอยากจะเอามาเล่าให้ฟัง คนชอบทำสวนมันจะตื่นเต้นเรื่องทำสวนเป็นเรื่องใหญ่มากโอเคเพื่อนเท่านี้ก่อนไม่คุยไม่ยาวแล้วเดี๋ยวทำกับข้าวก่อน เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนั่นเพื่อนนะบ๊ายบายทุกคนนะ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายทุกคนนะแสงบ๊ายบายแม่ใหญ่จีระวัน เอ่อ พี่ชูเกียรติแม่ใหญ่ใสๆนัดคุยกันใหม่นะ เอาแม่ใหญ่สริน เอาขอบคุณมากค่ะพี่โอ้ยดีใจแม่ใหญ่บัวทิพย์ คิดถึงเสมอไม่ปังปอน เอาเอาเอาทักทายกันนิดนึงก่อนไปอ่ะมิ้นจังไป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  <laughs> มิ้นจังเดี๋ยวรอบหน้า รอบหน้าจะพามิ้นจังพาเพื่อนๆไปดู ราวตากผ้าที่บ้านเราแบบ อย่างนี้เลยอลังสวยมาก คำว่าอลังคืออะไรเอ้ากูไม่เคยอ่ะ ก็อยู่ต่างประเทศอ่ะปกติเราจะใช้เราจะซักผ้าแล้วก็อบในตู้อบใช่ไหม แต่ว่าอยู่ที่นี่ตากผ้าที่สวนหลังบ้านได้ด้วยเลิศสุดยอด เอา บันพงมาสร้างว่าเอาเอาเอาล่ำลากันไปเท่านี้ก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ